ครุ่งนะครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ว่ามีข่าวดีสําหรับคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งนะครับเริ่มมีความหวังในการรักษาแล้วนะครับหลังจากที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ไขความลับจากสารสก,กัดในเมล็ดงาสามารถช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองนะครับที่ถูกทําลายรวมทั้งยับยั้งเซลล์มะเร็งได้สําเร็จเป็นครั้งแรกของโลกเลยนี้น่าภูมิใจเป็นอย่างมากนอกจากนี้ครับยังช่วยฟื้นฟูระบบประสาทและสมองได้ด้วยนะครับไปติดตามรายงานจากคุณมนตรีตระกูลสมบัติครับ จากมเมล็ดงาเม็ดเล็กๆแต่กลับเต็มไปด้วยคุณค่ามหาศาลโดยเฉพาะสารเซซามีในมเมล็ดงาที่นักวิจัยคณะแพทยาศาสตร์มหวา,ามหวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่ามันสามารถที่จะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้และยังช่วยกระตุน้นภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับเซลล์ร้ายได้ด้วยน้องแพงสาววัย21ปีคนนี้เคยป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ2ปีก่อนซึ่งรักษาตามขั้นตอนด้วยเคมีบำบัดหรือคีโมที่เน้นการทำลายเซลล์มะเร็งซึ่งมีผลข้างเคียงมากมาย แต่แพงกินสารสกัดจากเมล็ดงาควบคู่ไปด้วยช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกทางหนึง่งและช่วยให้ร่างกายเธอฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วจนตอนนี้หายเป็นปกติแล้วลัทงที่เราเห็นผลเห็นคนอื่นที่รักษาใช่ไหมคะก็คือจะมีสักกี่คนที่จะแบบจะใช้ชีวิตได้ปกติแบบหนูเ mm hmm. นาะค่ะก็คือหนูก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่กินเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอกินแล้วอ่ะมันก็โอเคมันมันดีค่ะ ดรปรัชญาผู้วิจัยไขยความลับมหาสารย์ในมเมล็ดงาเริ่มเชื่อมกับสารเซซามีในมเมล็ดงาที่มีการวิจัยมากมายทั่วโลกแต่ครั้งนี้ทดลองนําสารที่เซลล์มะเร็งผลิตขึ้นฉีดเข้าไปในไข่ที่ฟักตัวอ่อนอายุหนึ่งสัปดาห์ซึ่งเหมือนสิ่งมีชีวิตพบว่ามีการสร้างเส้นเลือดขึ้นมามากมายแต่เมื่อฉีดสารเซซามีเข้าไปจึงพบความลับที่สารเซซามีสู้กับมะเร็งได้เป็นครั้งแรกของโลกแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือเมื่อเราใส่อันนี้ ใส่เซสซมีนสารสกัดจากงาดําเข้าไปเราก็จะพบว่าความแตกต่างมันชัดเจนเลยมันลดลงมันลดลงอย่างมีนัยยะสําคัญนั่นแหมแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเซซเมีนช่วยป้องกันการเกิดหลอดเลือดใหม่ที่ถูกกระตุ้นด้วยสารซึ่งหลังมาจากเซลล์มะเร็งนักวิจัยท่านนี้อธิบายว่าเซลล์มะเร็งเมื่อแบ่งตัวและขยายใหญ่ขึ้นจะก,กระตุ้นให้สร้างหลอดเลือดใหม่เพื่อดูดอาหารไปเลี้ยงก้อนมะเร็งพร้อมกับแบ่งเซลล์ผ่านหลอดเลือดและเนื้อเยื่อไปอยังอวัยวะอื่น จนมะเร็งกระจายไปทั่วร่างกายซึ่งสารเซซามนจากงาจะช่วยไม่ให้เซลล์มะเร็งสร้างหลอดเลือดใหม่ทําให้ไม่สามารถดูดอาหารได้จนต้อง่อไปและถูกร่างกายกําจัดในที่สุดเซซามนก็จะไปจัดการกับตัวนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมันไม่มีอาหารมันก็ฝอมันก็อ,กอเซลล์ไอเซซามนเนี่ยผมทามํางานมจใยอีกเรื่องหนึ่งมันไปมันก็ไปกระตุ้นภูมิต้านทานแล้วเซลล์ภูมิต้านทานก็จะมาจัดการกับ กับก,กับเซลล์มะเร็งนี้ดีหนึ่งเป็นการออกฤทธิ์เป็นการออกฤทธิ์ถึงต้นตอของมันงานวิจัยนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งผลิตสารสกัดจากงานในเชิงพาณิชย์ซึ่งอย่างพบว่าช่วยฟื้นฟรูระบบสมองที่ถูกทำลายได้ด้วยมีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นหรือหายขาดจากการกินสารสกัดจากงามมากมายกลายเป็นสิ่งที่นักวิจัยท่านนี้ภูมิใจที่สุดที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมแนะนำการกินงาอย่างสม่ำเสมอ ช่วยป้องกันโรคได้มากมายแต่ต้องบดและทําให้สุกก่อนและไม่ควรกินงาเกินวันละสี่ช้อนโต๊ะเพราะจะทําให้ท้องเสียได้มนตรีตระกูลสมบัติสํานักข่าวไทยอสมทรายงาน